닥치세요.
โอเคครับ ก็วันนี้วันที่ 8 เดือน 8 นะครับ ไวยากรณ์เสร็จแล้วนะครับ ตอนนี้ไวยากรณ์เสร็จทุกตัวแล้วนะครับ แต่ของเล่มนี้นะ ทีนี้เนี่ยก็จะเหลือพวกคำศัพท์ที่เราจะลุยกันนะครับ ก็ค่อนข้างจะตามแผนผมอยากจะสรุปไวยากรณ์ให้ได้ภายใน1อาทิตย์นะครับ ก็ทุกตัวเพราะว่าเล่มนี้ก็อย่างที่บอกว่ามันมีไม่ได้เยอะมากนะไวยากรณ์นะครับ แต่ว่าคิดว่าน่าจะเป็นไวยากรณ์ที่แบบว่าสำคัญสำคัญจริงๆนะครับเบสของมันนะ ก็เดี๋ยวต่อจากนี้นะครับผมจะอ่านไวยากรณ์เล่มต่อไปนะครับผมส่วนคำศัพท์ก็ท่องเหมือนเดิมตาม plan เดิมนะครับผมฉะนั้นเดี๋ยวตอนนี้เดี๋ยวผมว่าเดี๋ยวเราไป ท่องคำศัพท์กันก่อนนะครับ แต่อย่างไรก็ตามอยากจะ mark ไว้ตรงนี้ว่าเราเสร็จไวยากรณ์เล่มนี้แล้วนะครับ โอเคไปคำศัพท์ครับผม let's go อัปเดตนิดนึงครับผมมีอย่างนึงที่เพิ่มขึ้นมาสำหรับคำศัพท์นะครับผมก็คืออันนี้คือเหมือนสรุปแล้วว่าแต่ละบทต้องใช้เวลานานแค่ไหนนะครับสำหรับคำศัพท์ก็คือผมอ่านวันละคู่หนึ่งอย่างเงี้ย1 2อย่างเงี้ยนะครับก็นับเป็น1ครั้งนะครับผมสำหรับคำนามเนี่ยก็จะมีทั้งหมด 17 ครั้งกิริยา 6 ครั้งคุณศัพท์แล้วก็วิเศษ 6 ครั้งนะครับซึ่งมันก็แล้วแต่บางวันก็จะเป็นคำนามกับกิริยา เพราะว่าเช้ารอบหนึ่งดึกรอบหนึ่งนะครับผมก็นั่นแหละนะครับก็มีอัปเดตมานิดนึงทำให้เรารู้ว่าตอนนี้ศัพท์เราอยู่ถึงไหนแล้วนะครับโอเคนั่นแหละแค่นั้นต้องศัพท์ต่อ
가수,
นักร้อง
가게.
ร้าน โอเคครับก็หลังจากที่เมื่อกี้ผมได้บอกไปว่าผมทำไวยากรณ์จากเล่มนี้เสร็จแล้วนะตอนนี้ก็มานั่งดูไวยากรณ์เล่มนี้เพื่อเทียบว่าตัดสินใจจะทำยังไงเดี๋ยวผมน่าจะลองวิเคราะห์โจทย์นะครับผมของ TOPIK ก่อนว่ามันเป็นรูปแบบแนวไหนนะครับเพราะว่าหลังจากที่ผมเนี่ยท่องไวยากรณ์ตรงนี้ได้แล้วเนี่ยพอมาดูในเนี้ยผมรู้สึกว่ามันมีอีกเยอะมากเลยที่ยังไม่รู้ก็เลยจะมาลองไฮไลท์ไวยากรณ์ที่รู้แล้วในเนี้ยนะครับว่าในข้อสอบเรารู้ตัวไหนแล้วบ้างนะครับผม โอเคก็นั่นแหละตามนั้นเดี๋ยวผมจะไปวิเคราะห์โจทย์กันนะครับ go สวัสดีครับเช้าวันที่ 9อ่ะสิ วันนี้สิ่งที่เราจะทำนะผมก็คือการทำความเข้าใจข้อสอบนะเมื่อวานที่บอกไปนะครับผมว่าข้อสอบมันเป็นยังไงนะครับแต่ละอันเป็นยังไงบ้างก็วันนี้อาจจะเป็นวันสุดท้ายที่เราอ่านก่อนที่เราจะหยุดไปประมาณ4วันนะครับผมเพราะเดี๋ยวผมไปเที่ยวไต้หวัน4วันนะครับแล้วก็กลับมาวันอังคารนะครับวันนี้ก็ ทิ้งท้ายเก็บอะไรได้ก็เก็บครับ go สวัสดีครับผมและนี่คือ วันที่ 15 นะครับผมเราไปเที่ยวไต้หวันมานะครับตั้งแต่วันที่ 10 11 12 13 นะครับผมแล้วซึ่งวัน 14 เป็นวันหยุดผมก็เลยหยุดไม่ได้อ่านหนังสือนะครับก็วันนี้เราจะกลับมาอ่านอีกครั้งในรอบ 5 วันนะโอเคครับก็ไปอ่านหนังสือกันครับผมเรายังเหลือเวลาอีกวันสอบ15 เดือน 10 วันนี้วันที่15 เดือน 8 น่าจะเหลือ2 เดือนถ้วนๆแล้วนะครับตอนนี้โอเคครับไป here we go ครับผมลุย ต่อจากอาทิตย์ที่แล้วนะครับผมที่เราทำการวิเคราะห์ข้อสอบที่เป็น part ฟังนะต่อไปนะครับผมเราจะทำการวิเคราะห์ part อ่านบ้างว่า part อ่านมันเป็นยังไงนะครับดูว่ามันเป็นยังไงในแต่ละจุดแต่ละ part แล้วก็ดูว่าเท่าที่เราอ่านมาไวยากรณ์ทุกตัวเนี่ยมันโผล่มาแล้วมากแค่ไหนนะครับผมลงกับคำศัพท์ที่เราท่องๆมาแต่อย่างหนึ่งที่ผมรู้สึกหลังจากที่วิเคราะห์ part ฟังเสร็จนะครับผมรู้สึกว่าไวยากรณ์ที่เล่มนี้ให้มาเนี่ยผมว่ามันยังไม่ครบว่ะคือมันยังมีอีกหลายอย่างที่เพิ่งมาใหม่แล้วผมไปแปลแล้วแบบอ้าวมันไม่มีในนี้อะไรเงี้ยฉะนั้นผมคิดว่าเดี๋ยวพอเราวิเคราะห์ข้อสอบตรงนี้เสร็จนะครับผมเดี๋ยวเราจะมุ่งหน้าไปที่เป้าหมายต่อไปก็คือเล่มที่มีไวยากรณ์รวมเยอะๆนะอย่างไรก็ตามวันนี้เดี๋ยวเราลุยตรงนี้เสร็จนะครับผมก็นั่นแหละเมื่อกี้เราท่องศัพท์ไปแล้วนะ <laughs> ก็นั่นแหละครับผมไปต่อ ก็ตอนนี้เราอยู่กับการทำอันนี้นะครับที่ผมบอกว่าคือเก็บตกไวยากรณ์นะก็จากไวยากรณ์เล่มเมื่อวานที่ผมรู้สึกว่ามันยังไม่ค่อยครบเท่าไหร่วันนี้เราก็มาเพิ่มไวยากรณ์นี้เข้าไป นั่นแหละ โอเคครับผมก็ในวันวันเดียวกันวันนี้คือวันที่ 16 นะครับ 16 August นะครับผมก็อย่างหนึ่งที่จะขึ้นมาทำนะครับผมหลังจากที่เรามีการขึ้นเรื่องไวยากรณ์ล่าสุดนะที่เก็บตกไวยากรณ์นะครับผมแล้วเราก็ได้ทำการวิเคราะห์เสร็จแล้วว่าโอเคข้อสอบจะออกมารูปแบบไหนว่ามีประเภทไหนบ้างแต่ละโจทย์เป็นยังไงแต่อะไรเป็นยังไงนะครับผมต่อไปเราจะไปสู่เรื่องของข้อสอบจริงๆนะครับเราจะไปทำข้อสอบจริงๆกันละแต่มันจะไม่ใช่การทำแบบพรืดทั้งหมดนะผมจะค่อยๆทำไปค่อยๆ mark ตัวที่รู้ตัวที่ไม่รู้แบบจริงๆละแบบค่อยๆทำไปทีละอันละเอียดละเอียดเลยนะครับผมก็นั่นแหละอันนี้อาจจะไม่ได้แบบทำทั้งชุดทั้งหมดก็ทำไปมีเวลาเนี่ยเลยครึ่งชั่วโมงก็จะทำอันนี้ไปเรื่อยทุกวันทุกวันนะ ตามนั้นไปเริ่มกันครับผมเป็นอีกหนึ่งอย่างที่อัปเดตขึ้นมานะครับผม Here we go.
제1회 한국어 능력시험 1 듣기. 2번.
친구가 많아요?
วันนี้คือวันที่ 23 ตอนนี้มีอาการปวดหัวด้วยนิดนึงนะ แต่อย่างไรก็ตามนะครับ อาทิตย์นี้เป็นอาทิตย์ที่ผมตั้งใจว่าจะจบทั้งไวยากรณ์แล้วก็คำศัพท์นะครับของ TOPIK 1 แล้วนะ ซึ่งตอนนี้เนี่ยผมเหลือการอ่านคำศัพท์นะครับ เหลืออีก 6 ชุดคำศัพท์นะครับ ซึ่งมันจะจบใน 3 วัน วันนี้พรุ่งนี้มะรืนมันจะจบนะครับ รวมถึงไวยากรณ์ด้วยนะครับ ก็คือเล่มเนี้ยก็จะทำการเก็บมาให้หมดนะครับภายในอาทิตย์นี้นะ อีก 53 วันนะครับผมก่อนที่จะสอบ TOPIK 1 นั่นเองนะครับ เยอะอยู่นะ แต่จริงๆถ้าตัดเสาร์อาทิตย์ออกอะผมว่ามันนิดเดียวเองนะ ไหนจะมีต้องไปทำงานอะไรอีกนะครับโอเคครับไปอ่านต่อครับ โอเคครับ วันนี้คือวันสุดท้ายนะครับของ TOPIK 1นะหมายถึงว่าคำศัพท์นะครับผมวันนี้เราจะจบคำศัพท์ TOPIK 1 กันแล้วนะครับ วันนี้วันสุดท้ายก็น่าจะประมาณ 70-80 คำนะครับ แล้วก็วันนี้ก็หวังว่าไวยากรณ์จะจบด้วยนะครับ หัวฟูมาก โอเคครับไป เรียบร้อยครับผม word card ของวันนี้นะก็รอบสุดท้ายแล้วครับของวันนี้นะครับ โอเคครับผมก็ ยังไม่หมดนะไวยากรณ์นะครับผมเล่มนี้เหลืออีก2-3ติ่งนะครับก็จะจบไวยากรณ์โดยสมบูรณ์แบบเลยนะครับตามนั้นก็เดี๋ยวคืนนี้มาเก็บให้หมดนะผมตั้งใจว่าจะให้จบภายในคืนนี้นะครับนั่นแหละตามนั้นก็เรียบร้อยนะครับ Topik 1สำหรับไวยากรณ์และคำศัพท์โอเคครับก็เที่ยงพอดีเลิกนะครับวันนี้วันที่25เดือน8นะครับผมก็ เหลือเวลาอีก51วันนะครับผมก่อนสอบ Topik 1นะครับแล้วก็อีก79วันก่อน Topik 2ผมจะสอบ Topik 2ด้วยนะครับ
ก็ถ้าใครนะครับผมอยากมีส่วนร่วมมากกว่ารับชมคลิปนะก็สามารถมาเป็น member ด้วยกันได้นะครับผมโดยที่ member ของเราเนี่ยนะก็จะมีสิทธิประโยชน์มากมายนะครับผมตั้งแต่ได้ดูคลิปพิเศษเฉพาะสมาชิกไปจนถึงได้รับของที่ระลึกจากทุกทริปที่ผมไปเลยแล้วก็ยังเป็นการสนับสนุนยูทูบเบอร์ตัวเล็กๆอย่างผมให้ทำคลิปของเพื่อนได้รับชมกันด้วยยังไงก็มาเป็นส่วนหนึ่งของช่องนี้แล้วก็มาเริ่มเดินทางไปด้วยกันได้ด้วยการกดปุ่มสมัครหรือปุ่มจอยด้านล่างตรงนี้นะครับเพื่อดูรายละเอียดนะก็นั่นแหละเรามาเริ่มเดินทางไปด้วยกันครับเราเจอกันครับสวัสดีครับ
태국어.